นี่เป็นช่วงเวลาที่โลกรอคอย กับซีรีส์ก็อดซิลล่าเรื่องใหม่ล่าสุด การกลับมาของจิบิโกจิระ
เอ๊ะ ไม่รู้จักอะ
วางแผนตั้งสิบเดือน ใช้เวลาการสร้างมาทั้งหมดตั้งหกเดือนเลยเชียว
ฉันจะต้องเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดเหมือนพ่อให้ได้เลย
พวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
ซีรีส์อนิเมะที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
มิตรภาพก็เป็นธุรกิจทำเงินได้จริง
นี่นายน่ะบินไม่ได้เหรอ
แต่ละตอนนั้น ยาวถึงสองนาทีสี่สิบวินาทีแบ่งเป็นวินาทีนั้นยาวตั้งหนึ่งร้อยหกสิบวินาที
เรื่องเรียนก็สำคัญในการเป็นสุดยอดสัตว์ประหลาดนะ
มาแต่งขนตากันเถอะค่ะ
ใส่มาสคาร่าลงมาเยอะๆเลยนะ
เหล่าพวกตัวเล็กนั้นมีความเจ็บปวดความโศกเศร้าความอิจฉา
เอาเลยค่ะปล่อยมาเต็มคาราเบลเริ่ม
สวัสดีตอนบ่าย
การหักหลังความโกรธ และก็รอยยิ้ม
ฉันจะต้องเป็น
พวกเรา
มิตรภาพก็เป็น
ไม่ได้
เอาเลยค่ะ
ซีรีส์อนิเมะ การกลับมาของจิบิโกจิระ ซับอังกฤษไปให้รับชมทุกวันจันทร์เวลาห้าทุ่มที่ Godzilla Official โดยโตโฮนะจ๊ะ นี่คือ เรื่องราวที่คุณไม่อาจลืมเลือนได้